พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอย 5G2 นะคะ พี่น้อง ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูวิธีการหว่านผักกระจอดนะคะ หว่านแบบสองอย่างค่ะพี่น้องคะ แบบที่หนึ่งก็คือหว่านด้วยเมล็ดนะคะ แบบที่สองก็คือพอแปลงเนี่ยเจริญเติบโตแล้ว เฮาก็นำไปปลูกตรงแปลงนู้น นำไปปลูกตรงแปลงโน้น ที่นี่ด้วยการวิธีนำต้นกล้าตรงเนี้ยไปแปะ ภาคกลางจะเรียกว่านำไปปลูกเนาะ นำไปอนุบาลอีกทีหนึ่ง อยากจะรู้ว่าทำแบบไหนจะได้ผลดี แล้วก็มาแชร์ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ป้าจอยมักสิเป็นทำเกษตรแบบทดลอง ทดลองหากสำเร็จหรือบ่สำเร็จ กลับมาเผยแผ่ให้พี่น้องของเฮาได้ทำตามเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่รักการปลูกนะ แปลงตัวเนี่ยเคยลงคลิปในช่องของป้าจอยเกษตร 5G ช่องที่ 1 มีผู้ติดตาม 40,000 คนค่ะพี่น้อง เป็นแปลงของมันสำปะหลัง ที่นี่นำมันสำปะหลังออกไปแล้ว เพราะว่าเฮาจะมารอคอยเงินของมันสำปะหลังปีละหนึ่งครั้งก็จะบ่ไหว หรือ 6 เดือนเอาออกก็จะบ่ไหว เพราะว่าภายใน 6 เดือนกว่าเฮาจะได้เงินมันสำปะหลังนี่ก็บ่ทันใช้แล้วพี่น้อง 6 เดือนน่ะเฮาจะเอาเงินไสมาใช้ ก็เลยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแบ่งเนื้อที่ไว้ปลูกพืชผักสวนครัว ก็เลยฟ้าวเอามันออก ตรงแปลงนั่นจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ตรงที่แนมเห็นอยู่นี่เป็นแถวๆเนี่ยคือบักถั่วปีนะ นี่คือบักถั่วปีในสายน้ำหยด เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันอีกทีหนึ่ง แต่ก็ลงคลิปอยู่ในช่องหลักแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้เป็นช่องรองนะ ตัวนี้อยากจะแนะนำให้พี่น้องของเฮามาปลูกพืชผัก ผักกระจ้อนเป็นพืชอายุสั้นแบบนี้นะพี่น้อง อายุสั้นนี่คือเดือนเดียวได้เงินเด้ ตัวนี้ป้าจอยขาย เดือนเดียวได้เงินนี่ ไปขายตอนเช้า ขายยามมื้อเช้า เลาะนำบ้านเฮา อู้ย ขายดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องของเฮาไปดูอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้อยากจะอธิบายให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ว่าการปลูกผักกระจ้อนเนี่ยมันจะดีขนาดไหน เอาไปขายยามมื้อเช้าอย่างบ่ได้นี่เช้าละ 200 เลยเด้พี่น้อง เพราะว่ามันจะทันเงินใช้นะคะ ถามว่าปลูกมันสำปะหลังกับพืชผักตัวนี้ ตัวใดดีกว่ากัน มันก็ดีคนละอย่างเด้อพี่น้อง พี่น้องมีที่ดินหลายๆก็ต้องปลูกมันสำปะหลังไป แต่ว่าเฮาก็ต้องแบ่งพื้นที่ที่จะมาปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งจะทำรายได้ให้เงินเฮาใช้เป็นรายวัน ก็คือสวนตัวนี้ค่ะพี่น้องคะ นำมาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เฮา เฮาใส่ปุ๋ยแล้วก็เฮามาถอนต้นกล้าออก เพราะว่าต้นกล้าเนี่ย มันจะหนาเกินไป ผักกระจ้อนตัวนี้จะบ่มักหนานะพี่น้อง จะไม่ชอบหนา เฮาก็ต้องค่อยๆถอนออกไป มื้อเช้านี่ก็มาถอนแล้วค่ะพี่น้องคะ ให้ถอนต้นที่บ่สมบูรณ์ออก อย่าให้มันชิดกันมากมายนะพี่น้อง ถ้าชิดกันมากมายเนี่ย มันจะทำให้ยอดน้อย แล้วก็บ่แซ่บนะพี่น้อง เพียงพอเฮาถอนแบ่งต้นกล้าออกเนี่ย เฮาก็หว่านปุ๋ย ปุ๋ยที่เฮาใส่นี่คือปุ๋ยสูตร 18-12-6 นะคะ สูตร 18-12-6 ยาวๆไปเลยจนเก็บเกี่ยวพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ซื้อมาไว้สักประมาณกระสอบหนึ่งแล้ว เพราะว่าเฮาต้องใส่พืชผักตัวอื่นนำนะคะ ทั้งถั่วปี ทั้งข้าวโพด ข้าวเหนียวก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้รองก้นหลุมนะ เดี๋ยวป้าจอยพาไปเบิ่งตัวที่สองนะ จะพาไปดูตัวที่ อย่างที่สองว่าจะปลูกแบบใดดี จะยากส่ำใด เพราะว่าการที่เฮาปลูกแบบเนี้ย มันจะได้ถอน อุ้ย ขอโทษค่ะ ย่างไปก็ย่างถูกหิน <laughs> ตรงนี้มันจะได้ถอนหญ้านะพี่น้อง ผู้ใดที่มีเวลาจะทำได้นะ มันจะได้ถอนหญ้าแล้วก็ถอนต้นออกนำกัน เพราะว่าการเฮาหว่านเนี่ย เฮาจะหว่านประมาณถี่แหน่จักหน่อย ตัวนี้ถ้าป้าจอยหว่าน ป้าจอยจะหว่านห่างกว่านี้ พอดีพ่อบ้านเพิ่นมาหว่านค่ะพี่น้อง มันก็เลยทำให้หนา พอหนาก็บ่ผิดดอกค่ะ ก็ทยอยถอนออกไปนะคะ ส่วนศัตรูในแปลงก็จะมีบักหอยบ้าง แล้วก็จะมี เขาเอิ้นแมงมงกือน้อยนะ กัดเลยค่ะพี่น้องคะ มันจะกัดต้น แต่ก็มีวิธีแก้ไขอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ไปเบิ่งว่าตรงที่เฮานำต้นของกระจ้อนตัวเนี้ย ผักกวางตุ้ง กระจ้อนดอกเด้อพี่น้อง กวางตุ้งมันก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะ มันจะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน ระวังซื้อผิดเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดไปซื้อผักกวางตุ้งน่ะ พวกคนในเมืองเขาจะใส่กัน ใส่ในก๋วยเตี๋ยวบ้าง ใส่ในผัดอิหยังต่างๆของเขานั่นแหละ แต่ว่ามันจะบ่เป็นดอกนะ สำหรับผักกวางตุ้งบ่เป็นดอก แต่ตัวนี้มันจะเป็นผักกระจ้อนนะพี่น้อง ขอให้พี่น้องซื้อให้ถูกด้วยนะ เพราะว่าผักกระจ้อนตัวนี้ มันจะเป็นดอก ป้าจอยเคยซื้อมาผิดอยู่เป็นกวางตุ้ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีดอก แต่ว่าต้นของเขาจะใหญ่ตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้สำหรับดอกนะ อ่ะ ไปเบิ่งกัน เพราะว่าเฮาได้นำจากต้นตัวที่เฮากล้าไว้นี่แหละ แล้วก็ถอนมาปลูกแปะตัวนี้ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ได้ปกเด้อพี่น้อง หาสแลนมาปกก็ลงทุนอีกเด้ พอดีมีสแลนเก่าก็เลยบ่ได้ลงทุนมากมายนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็นำมาแปะ ข้อดีของการปลูกแบบเนี้ย ปลูกแบบนี้ก็คือ เอาหญ้าง่ายค่ะพี่น้อง เอาหญ้าง่ายนะ ตัวนี้ปกไว้ ปกไว้สัก 3 วันนะคะ ปิดสแลนไว้สัก 3 วัน ค่อยเปิด ปกติแล้วจะปกด้วยฟางข้าวจะดีมากๆเลยสำหรับฟางข้าว แต่ตัวนี้พอเปิดสแลนออกแล้วไก่มันหลายค่ะพี่น้องคะ เพื่อนบ้านเพิ่นเลี้ยงไก่ ก็เลยกลายเป็นว่าบ่ปกดีกว่า จะใช้วิธีรดตอนเช้าและก็ตอนเย็นดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดปกเฟืองแล้วต้องมานั่งเฝ้าแบบนี้นะ เฮาก็เลยบ่มีเวลา เฮาก็เลยตัดสินใจบ่ปกดีกว่า ก็จะฉีดพวกปุ๋ยเกล็ดบ้าง ใส่ปุ๋ยบ้าง ให้มันงามก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดปกเฟืองนี่งามแฮงเด้พี่น้อง งามเร็ว งามเร็วกว่าบ่ปกเลยแหละ ถ้าเฮาบ่ปกนี่เฮาต้องเร่งน้ำใส่นะพี่น้อง นี่เป็นถั่วปี เป็นถั่วปี สำหรับ ลืมบอกพี่น้องของเฮา สำหรับการแก้ไขปัญหาของศัตรูเนาะ มื้อเช้าเนี่ย ช่วงที่เฮาปลูกวันแรกก็จะมีศัตรูคือแมงมุงกือกับหอยทากนะพี่น้อง แมงมุงกือตัวน้อยๆแบบนี้ มันจะมากัด มันจะมากัดตรงต้นเฮาเนี่ย เนี่ย มันจะกัดช่วงกลางคืน ทีนี้ป้าจอยก็เลยใส่ยา มีวิธีแก้ไขเด้พี่น้อง ยาตัวนี้ใส่ดีนะ เอามาโรย ใส่สำหรับโรยพื้นนะ ได้ผลอยู่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับยาโรย เฮาก็ต้องใส่ยาโรยอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใส่ยาฉีดนี่ก็ดีคือกัน แมลงก็จะบ่มากัด เป็นพวกจิ้งหรีดบ้าง อันนี้บ้างนะ ตัวนี้ข้อดีก็คือ ต้นมันจะใหญ่นะพี่น้อง ต้นมันจะใหญ่ แล้วเวลามันออกดอก ดอกก็จะใหญ่นะ บ่คือแปะเอา โอ้ บ่คือหว่านเอาเด้พี่น้อง ถ้าหว่านเอาแบบนั้นจะดูแลง่ายอีกระดับหนึ่ง คือเฮาบ่ต้องปิด เฮาบ่ต้องหาสแลนยากเลย แต่ก็มีข้อเสียเด้ เพราะว่าถ้าปลูกแบบนั้น หว่านแบบนั้นเลย เฮาจะเก็บแหนงบ่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเก็บไปเนี่ย มันจะเปื่อยลงเลย แหนงก็จะบ่มี เพราะว่าเขาถี่ แต่ถ้าเกิดเฮาปลูกห่างๆแบบเนี้ย เฮาจะได้เก็บยอด เก็บยอดไปแล้วปุ๊บ มันจะเกิดแหนงขึ้นมานะคะ มันจะเกิดแหนงขึ้นมาให้เฮาเก็บตลอดต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลของการปลูกผักกระจ้อน ผักกระจ้อน แบบที่ปลูกสองชนิด สองแบบด้วยกัน เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่าจะปลูกแบบใด ตัวนี้เป็นแปลงทดลอง ป้าจอยก็ยังบอกบ่ถูกหรอกค่ะว่าตัวใดจะดี เพราะว่ามาทดลองให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับการปลูกผักกระจ้อนก็จบลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ